สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาจัด tier list ฮีโร่ใน Marvel Rivals ซึ่งผมจะจัดตามความยากง่ายแล้วกันเนาะในการเล่นนะครับ อันนี้เราจะไม่พูดถึงตัวไหนดีหรือไม่ดีนะ ถ้าดูตัวแรกนะครับ ก็คือ Cloak and Dagger ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Support ที่เล่นง่าย เวลา heal เนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่ยิงให้โดน คือคุณไม่ต้อง aim แม่นขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันจะ auto aim ให้หมายถึงเราก็ต้องเล็งให้โดนใกล้ๆเพื่อนนิดนึงอ่ะ ส่วนร่าง Cloak เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งได้โดยการกด Shift มันก็จะเป็นร่างที่เน้นทำ damage แล้วก็มี skill เอาไว้ช่วยเพื่อน เวลาสมมติว่ามีulti ของวันด้ากำลังจะมาระเบิดใส่ทีม เราก็เปลี่ยนเป็นร่าง Cloak ไปหาเพื่อน แล้วกดคลิกขวาครับ มันจะคุมเพื่อนไว้ทั้งหมดไม่ให้โดน damage อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ศัตรูจะไม่เห็นด้วยว่าเราหายไปไหน ตอนที่เราใช้ skill นั้น แล้วความง่ายของมันเนี่ย น่าจะผมว่า S นะ อย่างมากก็แค่ต้องรู้วิธีใช้ skill นะครับ ทั้งร่าง Dagger แล้วก็ร่าง Cloak เพราะว่ามันจะมี skill ไว้ heal เพื่อนกับ skill ไว้ blind ศัตรูเอาจริงๆ ผมยังไม่เคยเล่น ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยากง่ายแค่ไหน แต่ว่าเท่าที่เห็นจากตอนโดนล้วงหรือเห็นมันใช้ skill ก็อาจจะเล่นยากอยู่นะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นด้วย เพราะงั้นถ้าให้เดาเนี่ยผมว่าไว้ B Venom ก็จะเป็นสายแท้งที่มี mobility สูง เพราะว่า skill ของมันเนี่ย มันสามารถสลิงไปมาได้เหมือนกับ spiderman แล้วก็มี skill ที่พุ่งลงมาทำ damage มีเพิ่มเกราะให้ตัวเองตอนเข้าไปชุลมุนใน fight เน้นไปถึงการสลิงด้วย แล้วก็การเข้าใน fight การยืนให้ถูกอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่เท่าไหร่ ถ้าเล่นเป็นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่โกงนะ B แล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นแท้งเหมือนกัน คือจริงๆมันไม่ได้เล่นยากแต่ต้องบริหาร skill ให้เป็นครับ เพราะว่ามันจะมีชาร์จค้อนอยู่ 3 ชาร์จ ซึ่งแต่ละ skill ที่เราใช้เนี่ยมันจะเสียชาร์จไป 1 ชาร์จ ไม่ว่าเราจะบินพุ่งเข้าไปข้างหน้า หรือใช้ skill แล้วก็แล้วแต่เนี่ยมันหรือปาค้อนมันก็จะเสียไป 1 ชาร์จ ซึ่งถ้าเราบริหารไม่เป็นแล้วเราพุ่งเข้าไปใช้จนหมด เราก็อาจจะออกมาไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในที่ที่แบบว่ามันลุมเราทีเดียวอะแต่ก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเราก็คอยมีทีมช่วยอยู่ แต่มันยากตรงการmanage skill ให้ดีเนี่ยแหละ งั้นสำหรับมือใหม่ก็น่าจะคงเป็น B ตัวนี้นะครับ Punisher ก็เป็น DPS หรือ Duelist ที่ damage ค่อนข้างแรง ถ้าคุณยิงโดน ถ้าคุณมี aim ที่แม่น เพราะงั้นเนี่ยความง่ายมันคืออยู่ที่ skill aim ล้วนๆ ส่วน skill อื่นก็ Slingshot ก็เอาไว้ขึ้นที่สูง มันจะดีดตัวเราขึ้นไปด้วย ตอนที่เราใช้สลิงเสร็จ แล้วก็ระเบิดควัน อันนี้ก็ยิงกับพื้นก็ได้ไว้ยิงกับพื้นนี่แหละ เพื่อที่แบบ บังวิสัยทัศน์ศัตรูเวลามันเข้ามา flank หรือว่าดีดตัวเราออกมาจากพื้นที่นั้น เพราะว่ามันจะเด้งตัวเราออกมานิดนึง แล้ว ulti มันแทบไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ยิงอย่างเดียว ยิงให้โดน แต่ความง่ายนี่คือแค่ยิงอย่างเดียว ให้ S ไปเลย Storm ก็เป็น DPS ที่ damage ก็ค่อนข้างโอเคนะ มันก็จะบินได้ตลอดเวลา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะ ให้ A ส่วน Star-Lord ก็เน้นยิงแล้วก็ป่วนศัตรูครับ ก็เข้าไป flank หลังได้ ส่วน ulti มันก็ aimbot คุณไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเล็งเองเลย มันก็จะเล็งให้ แต่ก็ต้องอาจจะเข้าประชิดนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากได้ damage เยอะๆ ถ้ายิงไกลๆมันอาจจะ damage น้อยนะครับ B Squirrel Girl นะครับ ก็เป็น DPS อีกแล้ว ในระยะไกลแล้วก็ยิงคล้ายๆกับ Junkrat ใน Overwatch เนาะเห็นมีคนบอกงั้นกันนะครับ ส่วน ulti มันก็เหมือนจะเรียกฝูงกระรอกมาให้วิ่งไปชนนู่นชนนี่เป็นทิศทางตามทางที่เราส่งออกไป แล้วคนที่โดนกระรอกพวกนี้วิ่งชนก็จะโดน damage ซึ่งแรงอยู่นะ ยืนให้ถูกแล้วก็ยิงให้โดนก็โอเคละ ก็สัก A ต่อมา Spidey นะครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยเข้า C ด่วนๆ Spidey นะครับ เป็นตัวที่เล่นยากทั้งการสลิง ยิงใหญ่ให้โดน และการเข้าไป combo เก็บ spiderman ก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่ต้องเน้นการ flank ไม่เน้นเข้าไปอยู่ใน fight นาน มี Mobility สูงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคงน่าจะไม่เหมาะกับมือใหม่ ว่าฝึกเล่นกันได้ ผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่เลยนะ Spidey เนี่ย ก็สามารถไปดูช่องคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าผมยังเล่นไม่เป็นก็เลยไม่กล้าเอามาสอนวันด้าเนี่ยก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ แล้วคุณไม่ต้องเล็ง auto aim ให้skill shift เนี่ยเราจะแปลงเป็น orb สีแดงเอาไว้หนีนะครับ หรือจะเอาเข้าไปเข้า fight ก็ได้ ส่วนใหญ่อะที่ผมเห็นอะเขาจะเดินเข้ามา flank support หรือไม่ก็ไปไล่เก็บ DPS แล้วก็ค่อยกด ถ้าสมมติว่าเก็บไม่ได้ แล้วก็กำลังจะโดนไล่เนี่ยก็ค่อย shift หนีออกมา แต่ก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่เป็นตัวที่แบบมันตามมาได้นะ แบบ Iron Man Psylocke Spider-Man หรือตัวอื่นอะไรเงี้ย ส่วน ulti ก็มันจะชาร์จเป็นเวลา 2 น่าจะ 2-3 วิประมาณเนี้ย แล้วก็มันจะระเบิดออกมาเป็นในรัศมีวงกว้างครับ คือคนที่โดนในนั้นนะคือ one shot เอและคูนะครับก็เป็นตัว support ที่มันทาทั้งทำ damage แล้วก็ทั้ง heal เพื่อน แล้วก็มี skill passive ในการวิ่งไต่กำแพง วิ่งบนกำแพงหรือว่าเวลาที่ตกจากที่สูงๆเนี่ย ถ้ากด space ค้างไว้มันก็จะค่อยๆล่อนลงมานะครับ ulti ก็จะปักอะไรสักอย่าง แล้วก็เพิ่ม damage boost ให้ทีม ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วตัวมันก็เล็กด้วย มันเล็งยากค่อนข้างเล็งยากนะ B แล้วกันนะ ต่อมาครับ Psylocke C ด่วนๆ Psylocke เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เล่นยาก แต่ว่าเป็นตัวที่ผมชอบเล่น เพราะมันสวยดี มันเหมือนมันให้ feel เหมือนเกนจิอะแต่มันก็ไม่ใช่อะสล็อกเป็นนินจาสาวที่จะใช้ในการยิงเข็มพิษในการทำ damage ซึ่งจะมีทั้งหมด 16 ดอก เรายิงครั้งหนึงเนี่ยมันจะยิงเป็น burst 2ครั้ง ยิงแบบปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะมี skill ชูริเคนเป็นคลิกขวาปาไปแล้วก็ปากลับเข้ามา เรียกกลับเข้ามา ถ้าศัตรูที่โดนระหว่างปากลับเข้ามาเนี่ยมันก็จะโดน damage เหมือนกัน แล้วก็มันจะมี skill shift ไว้พุ่งพุ่งได้ 2 ครั้งนะครับ พุ่งแล้วก็จะทำ damage ด้วย ซึ่งสามารถเอาไว้เข้าแล้วเอาไว้ใช้ออกได้ ก็ skill E ก็เป็น wind walk 3วิ4วิประมาณนี้ ulti ก็เข้าไปฟันครับ damage แรงอยู่ ถ้าเลือดตัว 200 ก็โดนประมาณ 2 ครั้งตาย ถ้าไม่มี heal นะ เพราะงั้นทางที่ดีเนี่ย คุณควรที่จะไป flank เก็บ support ก่อน แล้วค่อยกด ulti ก็ได้ แต่ว่าความยากก็คือไม่ควรที่จะเอาไปเล่นยืนยิงเรื่อยๆ ใน point หรือใน fight แบบไม่ควรไปยืนยิงแข่งอะ่ะ มันเป็นตัวที่คุณจะต้องเอาไป flank ทีมศัตรู เอาจริงๆก็เน้น flank support อย่างเดียวเลยครับโทนี่พาร์เกอร์เป็นแทงที่ผมเห็นคนเล่นเยอะอยู่นะเออแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมเคยเล่นมาแค่ครั้งเดียว เพราะงั้นจึงไม่กล้าแบบว่าจึงไม่กล้าบอกอะไรมาก แต่เท่าที่สังเกตเอาเองนะ ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ย เท่าที่ผมเจอมากับตัวเขาจะ ยืนเข้าไปยืนแจก ulti ให้ฝั่งตรงข้าม ให้เข้าไปยืนยิงฟรีเอาง่ายๆ แต่ถ้าคนที่เล่นเป็นแล้วอ่ะเห็นได้ MVP ตลอดก็คือน่าจะเป็นตัวที่ต้องคุ้นชินกับ skill เพราะงั้นผมขอให้กลางๆแล้วกัน อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ ประมาณนี้น้ำมอก็เป็น DPS มันจะเน้นปาหอกอะแต่มันไม่ได้โดน แต่มันไม่ได้ปาไวขนาดนั้น มันจะมีพอปาเสร็จมันอาจจะรอสัก 0.5 วิแล้วถึงจะปาได้ต่ออะไรเงี้ย แล้วก็จะมี skill shield ตัวเองนะครับ มันก็จะลอยขึ้นไปข้างบน แล้วก็สร้างเกาะน้ำให้ตัวเองอะ่ะ ส่วน ulti มันก็จะ summon วาฬ หรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยพุ่งไปที่ตำแหน่งที่เราเล็ง แล้วก็ไปเขมือบ รู้สึกว่าน่าจะ one shot เหมือนกันนะอันนี้เขาน่าจะบีมูนไนท์นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารำคาญมาก เพราะว่ามันนอกจากจะยิงแรงแล้วเนี่ย มันยังทำอะไรได้หลายอย่าง มันกระโดดได้สองที่ มันล่อนได้ มัน ulti มันก็โกงด้วย แล้วก็ skill ที่มันปาลงที่มันปักกับพื้นอะถ้าเกิดศัตรูมาอยู่ในวง แล้วคุณยิงไอ้ตรงนั้นอะมันก็จะ damage ศัตรูได้เหมือนกัน ส่วน ulti มันก็โกงอยู่นะ มันจะเป็นเหมือนหลุมอากาศอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีมือโผล่เข้ามา อันนี้แรงครับ ถ้าเกิดโดนโดนเต็มๆอะ คนที่อยู่ในวงก็โดน one shot ได้เหมือนกัน ความง่ายไป B Mantis เนี่ยผมให้เข้าไปอยู่ C แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็น support ตัวหนึ่งที่ มันให้ทั้ง Damage Boost แล้วก็ Heal แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องบริหารLife Orb ให้ดี คุณแบบต้อง balance มันให้ดีอะตอนไหนใช้ heal หรือว่าตอนไหนเอาไว้ใช้ damage boost นะครับ ต่อมา Magneto นะครับ ก็เป็นแทงที่สามารถกางโล่ให้เพื่อนได้ และไม่ใช่แค่กางโล่อย่างเดียว ในระหว่างที่คุณกางโล่แล้วคุณแบบได้รับ damage ในปริมาณที่สมควรเนี่ย มันจะทำให้ Magneto เนี่ยสามารถยิง projectile นะครับที่ damage สูง แล้วก็สามารถ push back enemy ออกไปได้ แต่ว่าความยากง่ายของมันเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่สัก C แล้วกันนะ แต่ว่า ulti มันก็ถือว่าแรงอยู่นะ Magik เนี่ยก็เป็น DPS สาย melee นะครับ ที่จะไม่ได้มีปืนหรือว่าทำ damage ระยะไกลได้ แต่ว่าจะเป็นที่ตัวเข้าไปเน้น fight คล้ายๆกับ fighter แล้วก็ถ้าจะ flank เนี่ยมันอาจจะ flank ยาก เพราะมันไม่ได้มี skill แบบว่าเอาไว้ใช้ flank นะครับ แต่ว่า skill มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะ ทั้ง skill ที่มัน teleport เข้าไปเป็นระยะสั้น แล้วก็พอพุ่งออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ได้ ถ้าเรากดคลิกซ้ายนะ หรือคลิกขวาก็ได้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาบแกว่งไปแกว่งมา แล้วก็จะมี skill ที่ทำ damage แล้วก็ฟันให้ศัตรูลอยขึ้นไปข้างบน ulti ก็จะ enhance skill ของมันแค่เหมือนว่าอัปเกรด skill ของมันให้แรงขึ้น ประมาณนี้คง C แหละ มันก็แอบเล่นยากนิดนึง Luna Snow เนี่ยเป็น support ที่เล่นสนุก แต่ว่ามันจะต้อง aim ให้โดน ถ้ายิงถ้า heal ไม่โดนก็จบก็จะโดนเพื่อนด่า ถ้าเวลาคุณกด shift แล้วกด heal ไปด้วยมันจะแรงมาก แล้วก็หรือว่าทำ damage ก็แรงเหมือนกัน เออเป็นตัวที่ทั้งทำ damage ได้ดี แล้วก็ heal เพื่อนได้ดี ulti ก็มีประโยชน์มากๆ ไม่เชิงว่าเพื่อนเป็นอมตะ ถ้าโดน skill ultimate ที่เป็น one shot นะ แต่ถ้าเป็น skill ulti อย่างพวก Psylocke ที่เป็น damage over time อะไรเงี้ย ยังไงก็สบาย ถ้าเจอ Psylocke ulti มาก็เปิดสวนกลับไปเลยก็ได้ หรือว่าเอาไว้ใช้ fight เอาไว้ใช้ fight ใหญ่อะมันจะ heal เพื่อนตลอดนะ ถ้าเพื่อนที่อยู่ในวงอะตอนเราเปิด ulti ความง่ายมันอยู่ที่ต้องเล็งให้โดนเลยครับ S ต่อมาโลกิเป็น support ที่มีความกวนสูง เพราะว่ามันสามารถสร้างร่างแยกได้เยอะ แล้วก็ heal เพื่อนได้ แล้วก็มันสามารถหายตัวได้ ถ้าสมมุติว่ามีคนมี DPS ที่มา flank โลกิก็ฆ่าได้ยาก แต่ความที่จะเล่นให้ช่ำเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องอาศัยการเรียนรู้ skill สักพักหนึ่งแล้วก็เล่นบ่อยๆ แล้วก็จะชินกับมันแล้วก็ใช้เป็น แต่โลกิยังเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เพราะว่าผมอาจจะไม่ชอบด้วยมั้ง แต่ถ้าความยากก็คง C แหละ ต่อมาเจฟตัวนี้น่าจะเห็นบ่อยสุดนะครับ ตัวที่กวนมากๆ น่าจะกวนกว่าโลกิอีก เพราะแบบไหนจะมุดดินหนี แล้วก็ulti ที่มันเขมือบทั้งทีมตัวเอง แล้วก็ทีมศัตรูแล้วก็ไปปล่อย หรือว่าจะพาลงเหวไปพร้อมกันเลยก็ได้ แต่ว่าแล้วมันก็ฮิลได้ครับ แล้วก็สามารถเกาะหลังกับกรูดได้นะ ถ้า team up กันมา แต่ว่าเลือดจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าความง่ายเนี่ยน่าจะสัก A แล้วกันเองเพราะมันไม่ค่อยไม่ต้องน่าจะทำอะไรมากนะแค่ฮิลแล้วก็หนีอย่างเดียว ส่วนใหญ่ตัวที่เข้ามา flank เนี่ยจะฆ่าไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมุดดินหนี แล้วมันจะต้องยิงให้โดนตรงครีบมันอะซึ่ง hitbox มันเล็กมากๆ แล้วก็ damage มันโดนน้อยด้วย Iron Man ผมแนะนำว่าให้ team up กับ Bruce Banner หรือว่า Hulk นะครับ มันจะช่วยทำให้เราใช้แกมมาได้ใช่ไหม หรือมันต้อง team up กับด็อกเตอร์วะผมคิดว่าน่าจะเป็นบรูซนะถ้ามันหยิบบรูซมาถ้าทีมเราหยิบบรูซมา แล้วมี Iron Man แล้วถ้าคุณ activate Gamma แล้วใช้ skill เลเซอร์เนี่ย มันถือว่าแรงมากนะ แต่ว่ายิงคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโปรดปรานเท่าไหร่ เพราะว่า projectile มันค่อนข้างที่จะช้า แต่มันไม่จำเป็นต้องยิงให้โดนตัวก็ได้นะครับ มันจะยิงลงพื้นใกล้ๆศัตรูอย่างเงี้ยก็โดนได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นตัวที่บินได้ตลอดเวลาคล้ายๆกับ Storm เลย ก็จะมี skill ไว้พุ่งใช้แอปพ่นพุ่งเนาะส่วน ulti ก็ one shot ได้เหมือนกันบีไปก่อน Bruce Banner เป็นแทงที่ไม่ค่อยมี skill ให้เราเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นแทงที่เลือดเยอะพอสมควร แต่ถ้าคุณเล่นเป็นอ่ะมันสามารถพุ่งขึ้นไปเก็บ Iron Man Venom Star-Lord หรือตัวที่มันบินบินอยู่เนี่ยได้นะ เท่าที่ผมไปดูคนที่ชื่อ Zebra เนี่ย ซึ่งเขาเป็น main Doomfist ใน Overwatch แล้วก็เล่นเก่ง แต่พอเขาย้ายมาเกมนี้เนี่ยเขาก็มาเล่นเป็นน่าจะเป็น main Hog นะครับบรูซแบนเนอร์ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย วิ่งเข้าไปตีอย่างเดียว แล้วก็จะมี shield ใส่ให้ตัวเอง ส่วนถ้า ulti ถ้าคุณอยู่ในร่างเขียวแล้วเนี่ย มันจะได้ ulti ทั้งหมด 2 ครั้ง แล้วก็คุณแปลงเป็น Hulk Smash เลือดจะเพิ่มเป็น1,500ถ้าคุณใช้ Hulk Smash มันก็จะตัวใหญ่ขึ้นตีแรงขึ้นวิ่งไวขึ้น แล้วก็มี skill ตบมือทำ damage เป็นวงกว้าง พอคุณเก็บใช้ ulti ได้จากในร่าง Hulk Smash เนี่ย คุณก็จะสามารถใช้ ulti ได้ในร่างนั้นก็คือจะเหวี่ยงศัตรูลงกับพื้นเหมือนท่าที่มันใช้ใน The Avenger 2012 ที่มันจับโลกิโยนไปโยนมานั่นแหละ แต่ถ้าความยากเนี่ยมันต้องยืนให้เป็นนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยความช่ำในการใช้ skill leap leap ก็คือกระโดดหรือพุ่งไปข้างหน้าเฮล่านี่อาศัยความแม่นอย่างเดียวเลยครับ เป็นตัวที่ damage แรงมาก แรงมากๆให้ S ไปก่อน แล้วก็มี skill shift แปลงเป็นนกเอาไว้หนี หรือไปใช้ขึ้น high ground ก็ได้ skill E ก็จะปาเหมือนเป็นก้อนเขียวๆ ให้ศัตรูที่โดน stun ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วน ulti นะครับก็จะบินขึ้นไปบนฟ้าเลือดเราจะ เพิ่มเยอะขึ้น เพราะว่าเราจะกลายเป็นเป้านิ่งทันทีเมื่อเรากด ulti แต่ว่าพอเป็น ulti เนี่ยเหมือนเราจะยิงเหมือนเราจะขว้างระเบิดลงมาที่พื้นทำ damage ค่อนข้างเยอะ 2-3 ครั้งเนี่ยเลือด 200 ก็น่าจะตาย ตัวนี้มันอยู่ที่อาศัยความแม่นล้วนๆเลยครับ Hawkeye ความยากมันยากที่การยิงให้โดน ถ้าตัวที่มา flank เราก็สามารถฟันมันออกได้ด้วยการใช้ซามูไรดาบซามูไรของมัน ดาบโรนิน มันก็จะ knock back enemy ง่ายๆเลยครับ ต้องยิงให้โดน ต่อมา Groot เป็นแทงที่เก่งพอสมควร แล้วก็เห็นคนเล่นกันเยอะด้วย แล้ว skill ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการสร้าง wall เอาไว้ปิดทางเข้าออก หรือว่าเอาไว้ใช้สร้าง cover ให้เพื่อน melee เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ ส่วน ulti Groot เนี่ยก็จะ ล็อกศัตรูไว้กับพื้นทำให้ขยับไปไหนไม่ได้นะครับ เป็นตัวที่ยืนได้ดีนะ ผมคิดว่ากรูทเนี่ยจะยิ่งเก่งถ้าเกิดเล่นกับด่านที่มันมี cover เยอะๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นด่านกว้างเนี่ย มันจะอาศัยแค่ wall ของกรูทอย่างเดียวคงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าศัตรูก็สามารถวิ่งไปทางอื่นได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นด่านที่มันมี cover เยอะ มีกำแพงรอบตัวอะไรเงี้ย แล้วมี wall กับมี wall ของกรูทเข้าไปอีกเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารำคาญมาก เพราะงั้นผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ด่านด้วยแหละ ในการ pick Groot มา แต่ว่าความยากง่ายเนี่ยผมให้ไปนี่แล้วกันหมอแปลกเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบในหนัง แต่ว่าถ้าหยิบมาเล่นจริงเนี่ย เล่นไปแค่ไม่กี่ครั้งเอง เพราะว่ามันเป็นแท้งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นทำ damage แต่ว่าจะเน้นเป็นโล่ให้เพื่อน หรืออันนี้ผมเล่นไม่เป็นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่ขวาก็จะเป็นกลางโล่ครับ เป็นกลางวงแหวนโล่ให้เพื่อน แล้วจะมี skill teleport เขาก็จะใช้ skill shift บินไปอยู่บนเหว แล้วก็เปิด teleport ให้ไปโผล่ตรง ให้ไปเชื่อมกับตรงหน้าบ้าน ตรงจุดเกิดฝั่งศัตรู พอประตูมันเปิดมาปุ๊บเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งออกมาเลย แล้วมันก็จะเผลอวิ่งเข้าวงแหวนด็อกเตอร์แล้วก็จะมาหล่นเหวตายกันหมด อันนี้ก็เป็นคลิปที่เห็นในต่างประเทศเขาเล่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าความยากง่ายผมว่าให้ C แล้วกันนะ กัปตันเป็นแท้งตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมาก มันมาก ถึงมันจะ กางโล่ให้เพื่อนไม่ค่อยได้ มันคืออย่าเรียกว่ากางให้เพื่อนเลย คือกางให้ตัวเองดีกว่า แล้วโล่มันก็แค่ประมาณ 400 กว่าเองอะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก กัปตันก็เป็นตัวที่เน้นพุ่งเข้าไปใน fight เขาพุ่งเข้าไปเปิดอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะ skill มันก็บอกอยู่ว่า fearless leap ก็คือการพุ่งเข้าไปแบบไม่กลัว ไปไล่เก็บ support หรือไล่ต่อย DPS อะไรก็ได้ ไล่ต่อยกับแท้งได้หมดเลย ulti ก็ assemble คุณวิ่งไปไลน์ไหน แล้วเพื่อนวิ่งตาม เพื่อนก็จะได้เลือดเพิ่ม แล้วก็ได้ความเร็วเพิ่ม ผมให้ A ต่อมา Black Panther จัดไป C เลยครับ Black Panther เป็นตัวที่ mobility สูง ทั้งไต่กำแพงกระโดด 2 ครั้ง skill shift พุ่งเข้าไป 2 ครั้งเหมือนที คล้ายๆกับไซล็อกเลย พุ่งเข้าหรือพุ่งออกก็ได้ทำ damage เหมือนกัน แล้วก็ skill E ที่มันจะหมุนเตะ อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้เข้าหรือเอาไว้ออกก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่เน้นอะไรครับ เน้น flank เหมือนกับไซล็อกเลย แต่แค่จะไม่มี skill หายตัว คุณก็อาจจะวิ่งไต่กำแพงเข้าไป พุ่งเข้าไปหนึ่งที ไม่ให้แบบฝั่งศัตรูเห็นนะแล้วก็ค่อยไปเก็บ support แนวหลังนะครับ Adam Warlock ก็จะเป็น support ที่ทั้งกึ่ง heal กับทำ damage แต่ว่าจะ heal ไม่ได้ถี่ขนาดนั้นนะครับ เพราะมันจะต้องรอ skill มัน cooldown ให้เสร็จถึงจะ heal ได้ มันไม่ใช่ว่าแบบว่ายิงใส่เพื่อนแล้วมันจะ heal อะไรเงี้ย งั้นผมว่าให้อยู่ 4 Bucky หรือว่า Winter Soldier คือผมว่าปืนมันกระสุนน้อยไปหน่อยนะ มันแค่ 3 นัดอะแต่ว่าทุกครั้งที่คุณใช้ skill รู้สึกว่ามันจะ reload ให้ ก็ยิงแรงอยู่นะครับ ถ้าเข้าหัวก็แรงนะแต่ความยากง่ายเนี่ย ผมว่าไป C ก่อนแล้วกัน Iron Fist เป็นตัวที่ผมชอบเล่นตัวหนึ่งเลย เพราะว่ามันต่อยมันดี แล้วก็แรงค่อนข้างที่จะแรงนะครับ วิธีที่ผมเล่นก็คือ ผมจะกดคลิกขวาก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าไปอยู่ใกล้ๆ support นะ ผมจะเข้าไปล้วง support เลย ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบไป flank support มาก เพราะว่ามัน support เนี่ยมันเป็น role ที่น่ารำคาญ คุณไม่เก็บมันก่อนเนี่ยมันก็จะฮิวทีมได้เรื่อยๆ ถ้าทีมไหน support ตายเนี่ย ก็ยืนยากแล้วยืนสู้ยาก เพราะงั้นวิธีที่ผมเล่นก็จะชอบเข้าไปเก็บ support ก่อนเป็นลำดับแรกไม่ว่าจะเล่น Psylocke Iron Man Spiderman หรือว่า Iron Fist วิธีเล่นครับของผมก็คือกดคลิกขวา ถ้าอยู่ใกล้แล้วเราก็กด Shift เข้าไปเตะ หรือว่าจะกดคลิกขวาเข้าไปต่อยก่อน แล้วค่อยกด Shift เตะครั้งสุดท้ายเพื่อปิด job ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบถ้าเกิดอยู่ไกลอ่ะแล้วมันที่จำเป็นถ้าเราศัตรูเห็นแล้ว ผมก็จะกดคลิกขวาแล้วกด Shift เข้าไปก่อน แล้วก็ต่อยรัวๆเลยแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ ส่วนตอนที่คุณกด ulti อ่ะคุณก็วิ่งสามารถวิ่งต่อยได้เลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็จะมี skill E ไว้ heal ตัวเอง มันจะนั่งสมาธิกลางอากาศก็ได้ สามารถรับ damage ได้นิดหน่อยนะครับ ระหว่างนั่งสมาธิ แต่ถ้าความยากง่ายผมว่าให้ A แล้วกัน เพราะมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นครับ มันแค่แบบว่าต่อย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 อย่างเดียวเลย แบบโจโจ้เลยอะต่อมา Black Widow นะครับ Black Widow เนี่ยอาศัยความแม่นยำสูงๆ Black Widow ก็ต้องยิงให้โดนแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยให้ S เท่านี้แหละครับ การจัด tier list ของผมนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ละแต่อันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นการจัด tier list โดยความยากง่ายเนี่ยง่ายจะคือ S นะครับ C จะคือยาก อันนี้คือเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ จากส่วนตัวเองนะ แต่ถ้าใครเนี่ยคิดว่าตัวไหนควรจะไปอยู่ role อื่น ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าจัดโดยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูได้ครับ หรือว่าถ้าตัวไหนที่เห็นแล้วว่ามันเล่นง่ายของผมเนี่ย มันอาจจะเล่นยากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้างั้นวันนี้ก็ไปแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปไหนก็ไม่รู้ครับ